สวัสดีปีใหม่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมก็ไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันเลยนะครับก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับมาอัดคลิปไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางหนึ่งคู่หนึ่งสนามนั่นเองครับส่วนนะครับแนวทางนะครับหลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปไปแต่ก็ยังให้แนวทางในชมรมของเราเป็นประจำครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าตัว วี ไอ พี ครับอย่างท่านโอซาซูน่านะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านเอมิเลียครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านแนวทางครับชุดสามครับหรือว่าทางด้านแนวทางสเต็ปสามเมื่อวานก็แตกกันไปครับวันนี้ครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามครับมาพูดถึงครับในค่ำคืนนี้เลยนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าชมรมนะครับแนวทางอย่างนี้นะครับก็มาได้ที่ทางด้านแอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสามตัวนะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าด้วยนะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันครับวันนี้หนึ่งคู่หนึ่งสนามครับโฟกัสไปศึกทางด้านกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีนะครับเป็นทางด้านโบโลญญาครับทีมอันดับห้าของตารางครับพบทางด้านทีมเจนัวนะครับทีมอันดับสิบสองของตารางครับลงเตะในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับผลงานของทางด้านโบโลญญานะครับในเกมที่แล้วครับพวกเขานี่บุกไปเยือนทางด้านอูดินิเซ่นะครับแล้วก็แพ้กลับมาที่ศูนย์ประตูต่อสามครับส่วนทางด้านเจนัวครับเปิดบ้านครับทำได้ดีครับเสมอทางด้านอินเตอร์มิลานครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ head to head ครับเคยเจอกันครับในถิ่นของทางด้านโบโลญญานะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเป็นทางด้านโบโลญญาครับเปิดบ้านเสมอกับทางด้านเจนัวครับไปที่สองประตูต่อสองนั่นเองนะครับความพร้อมนะครับของทางด้านเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับโบโลญญานะครับภายใต้การคุมทีมของท่านดีโก้มอต้านะครับใน list นักเตะที่บาดเจ็บก็จะประกอบด้วยท่านอาดามาชูมาโอโลนะครับรวมถึงทางด้านกองหน้านะครับอย่างทางด้านเอสเปอร์คลัสซันนะครับดัสเอนดอยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บสามตัวนะครับส่วนนักเตะที่ติดโทษแบนครับจะเป็นทางด้านลูอิสฟอร์กุสันครับในตำแหน่งของทางด้านกองกลางนั่นเองครับในการจัดทัพครับวันนี้ของทางด้านโบโลญญาครับจะส่งทางด้านสามประสานครับหัวหอกนะครับเป็นตัวล่าสกอร์ครับในแดนบนนะครับประกอบด้วยทางด้านอเลซิสเซมเบแมสเกอร์นะครับโจชัวซิกซี่นะครับรวมถึงทางด้านริคาโด ออโซลินนี่นะครับเป็นตัวจบสกอร์นะครับในแดนบนครับแผงกลางก็จะมีทางด้านมิเชลเอพิเซอร์นะครับรวมถึงทางด้านเลโมฟลอยเลอร์นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนในเกมแดนกลางนะครับส่วนทางด้านนะครับเจนัวผู้มาเยือนนะครับค่อนข้างที่จะ full team ครับในเรื่องของนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับโค้ชอย่างทางด้านแอบิโตจิราดิโนนะครับก็จะจัดทัพนะครับที่ดีที่สุดนะครับในตำแหน่งของกองหน้านะครับคู่หูดูโอวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านมาเตโอเรเตกีครับจับคู่กับทางด้านอัมเบิร์กกุสมุสันนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางก็จะมีทางด้านมอร์เทนเฟนดรูฟครับโยฮันบาสเกตนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนในเกมแดนกลางนะครับ วันนี้ครับเรทกำแพงนะครับเป็นทางด้านโบโลญญานะครับเจ้าบ้านครับที่เปิดมาต่อนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับฟอร์มของทางด้านโบโลญญานะครับถึงแม้ว่านัดที่แล้วจะแพ้ทางด้านอูดินเซ่ไปนะครับแต่นะครับฟอร์มในบ้านของพวกเขานี่ ยังร้อนแรงนะครับต้องบอกว่านะครับในเกมในบ้านของพวกเขาในค่อนข้างที่จะแน่นอนเป็นอย่างมากเลยนะครับสิบเกมในบ้านครับของพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับต้องบอกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาตาลันตาโรมาโตริโนลาซิโอนี่พวกเขาทุบมาหมดเลยนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับฟอร์มในบ้านนะครับโบโลญญานะครับที่เกมรุกของพวกเขานี่มีประสิทธิภาพแล้วก็เฉียบคมนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านนะครับสามแต้มนะครับวันนี้น่าจะสดใสแน่นอนครับสำหรับโบโลญญานะครับจัดไปที่ทางด้านเจ้าบ้านได้เลยครับอย่างท่านโบโลญญานะครับกับศึกกัลโช่เซเรียเอของอิตาลีนะครับในค่ำคืนนี้ครับเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับอย่าลืมครับมาที่ชมรมของเราได้ครับที่แอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับกับปีใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมขอบคุณครับผม